ข่าวเกี่ยวข้าวนาลานกราบ เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ที่ชุมชนบวรราชธานีอโศก ชาวชุมชนพร้อมใจกันไปเกี่ยวข้าวนาลานกราบที่สุกเหลืองอารามทั้งทุ่ง แต่ในขณะนี้หลายพื้นที่ของชุมชนกำลังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม ที่นาลานกราบก็เช่นเดียวกันค่ะ น้ำท่วมต้นข้าวที่ปลูกไว้ทั่วบริเวณ บางแห่ง ท่วมสูงเกินเอวคนเกี่ยวด้วย การเกี่ยวข้าวจึงค่อนข้างจะลำบาก แต่มีหมู่มิตรดีสหายดีในชุมชนจึงทำให้บรรยากาศการเกี่ยวข้าวในน้ำกลายเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานรื่นเริงไปเลยค่ะ
สนุกมากเลย ไม่เคยเกี่ยวข้าวแบบเนี้ยในชีวิต น้ำมันเยอะนี่ ธรรมดาก็เป็นเด็ก เป็นสาวนาเกลือนะ มาเกี่ยวข้าวนี่มันก็อะไรพิเศษอยู่แล้ว
ข้าวนาลานกราบปีนี้น้ำหนักดีเม็ดสวย พี่น้องช่วยกันกู้ข้าวอย่างเร่งด่วนให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ก่อนที่จะจมน้ำ ระดมแรงงานกันทุกวัน โดยใช้เรือท้องแบน เรือเล็ก มาช่วยลำเลียงต้นข้าวออกจากนาข้าวที่แช่น้ำอยู่ เนื่องจากระดับน้ำในนาข้าวสูงถึงระดับเอว ทำให้การลำเลียงข้าวเป็นไปด้วยความล่าช้า แต่ก็ไม่มีใครถอยเลยค่ะ ใครเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ลงงานต่อ แต่ก็เร่งมือกันอยู่เพื่อให้เสร็จทันก่อนน้ำจะท่วมหนักกว่านี้ค่ะ
ทิ้งรวงข้าวรอเขียวแห้งเหี่ยวเปียวดา
ข่าวสถานการณ์น้ำท่วมบ้านราช หลังจากน้ำเอ่อท่วมในพื้นที่บางจุดของบ้านราชได้แห้งไปในช่วงกลางเดือนตุลาคม แต่ในวันที่ 24 ตุลาคม 2564 น้ำได้กลับมาเอ่อท่วมบนถนนในพื้นที่ลาดต่ำของชุมชนราชธานีอโศกอีกครั้งหนึ่ง หน้าบ้านบ้านพลังบุญ ห้องปัว บ้านปฐมอโศก ล่าสุดในละแวกคุ้มตะวันตกเกือบทั้งหมด น้ำได้เจิ่งนองไปทุกพื้นที่ ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบนถนน และในพื้นที่บ้านแต่ละหลัง ทำให้ชาวชุมชนต้องเลี่ยงใช้เส้นทางนี้โดยปริยาย และจำเป็นต้องใช้เรือในการเดินทางแทนในจุดที่น้ำท่วมสูง ส่วนจุดที่น้ำท่วมไม่สูงมาก จักรยานก็ยังคงพอปั่นได้อยู่ค่ะ แม้จะเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม แต่ชาวชุมชนก็พร้อมปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้อยู่กับน้ำได้อย่างสบาย และที่สำคัญชุมชนยังยืนหยัดในวิถีผู้สร้างอาหาร เป็นชุมชนกสิกรรม และยังคงมีการประกาศโฮมแฮงการทำกสิกรรมอยู่เป็นจุดๆทั่วชุมชนค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับบอกเล่าปฐมอโศกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับบอกเล่าปฐมอโศกประจำสัปดาห์นี้นะครับมีทั้งหมด3ความเคลื่อนไหวครับ เราจะไปที่ความเคลื่อนไหวแรกกันเลยครับ ความเคลื่อนไหวที่1ของสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ รวมพลังวันบวรนะครับเกี่ยวข้าวและกรอกดินใส่กระสอบนะครับในวันจันทร์ที่1พฤศจิกายนนะครับ ชาวบวรปฐมอโศกนะครับได้ยกกันไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมโดยได้แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มผู้ใหญ่นะครับชาวชุมชน ได้ไปเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนาแรงรักแรงฝันนะครับผมส่วนนักเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกนะครับก็ได้ไปกรอกดินที่เนินพอกินครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ
ตอนนี้ครับเราก็กำลังอยู่ที่ทุ่งนาแรงรักแรงฝันครับแล้วบรรยากาศด้านหลังของเรานะครับ ก็เป็นบรรยากาศของการเก็บเกี่ยวข้าวในฤดูการเก็บเกี่ยวของปีนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะไปถามสัมภาษณ์แล้วก็บรรยากาศนะครับ ให้ผู้ชมได้ฟังกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมตามมาเลยครับ ป้ายังทำครับ
เจริญธรรมลูก
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับป้าช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
วันนี้นะ ได้รับข้อมูลจากป้าเกื้อนะคะ ว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาช่วยกัน แยกพันธุ์ข้าวนะคะ ที่เราอยู่เนี่ย ต้นสูงเขียวๆเนี่ย มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งแต่ต้นเตี้ยเหลืองๆเนี่ย ก็คือหอมราตรี นะคะ ช่วงเช้าเนี่ยเราก็เกี่ยวแบบเหลือง มันก็ติดเขียวไปด้วย แต่พอบ่ายเนี่ยป้าเกื้อบอกเกี่ยวไปเลย เดี๋ยวป้าเกื้อเลือกเอง พร้อมทีมงานนะคะ แปลงนี้ประมาณ1 ไร่ ต้องทำให้เสร็จ จะเสร็จหรือไม่เสร็จป้าเกื้อบอกไม่ใช่ปัญหา คือได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ ก็พี่น้องเราก็มากันเต็มที่อะนะสำหรับคนที่แข็งแรงนะคะ
วันนี้เรามากันประมาณกี่คนครับป้า
ค่ะ ประมาณ 34 คน เฉพาะชาวชุมชน แล้วก็บวกคนวัดนะคะ ส่วนนักเรียนอีก 40 ชีวิตเนาะทำอยู่ที่เนินพอกิน ยกแปลงกระหล่ำนะคะ แล้วก็ขนปุ๋ย แต่ข้าวเนี่ยมันได้เวลาเกี่ยวแล้ว ซึ่งเราเอารถเกี่ยวเนี่ยได้ประมาณ 9 ตัน ซึ่งเอาไปตากที่ปฐมอโศก แต่ส่วนอันเนี้ยเราจะเก็บเป็นพันธุ์นะคะ คือพันธุ์หอมราตรีเนาะก็เลยต้องให้พวกเรามาช่วย
คือ โปรแกรมแรกก็คือปลูกกระหล่ำเพราะว่าเราสั่งกระหล่ำเนี่ยเป็นพันธุ์กระหล่ำ มาจากทางน้ำหนาว แล้วก็เพื่อที่จะมาเตรียมปลูก แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีออเดอร์ด่วนเข้ามา ซึ่งกำลังการผลิตของที่นี่เนี่ยวันหนึ่งมันได้แค่ประมาณ8พาเลท คราวนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราเปลี่ยนแปลงโปรแกรมมาจากทำ ปลูกกระหล่ำมาเป็นทำดินนะครับ ก็เลยเนี่ยแหละก็เลยขอระดมแรงงานน้องๆเนี่ยมาช่วย ซึ่ง มาประมาณสัก40กว่าคน นะครับ ก็เลยมาช่วยกันกรอก น้องๆเขากรอกเก่งมากเลยนะ เมื่อเช้าได้ตั้ง13พาเลท ก็เท่ากับว่าผู้ใหญ่ทำต้อง2วันอ่ะ2วันอย่างเงี้ยได้ ในขณะที่เด็กๆเขาทำกันแค่ครึ่งวันนะฮะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับที่บวรได้จัดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคี แล้วก็ให้ผู้คนได้ออกมาพบปะพูดคุยกันมากขึ้นนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวที่2เลยครับ ความเคลื่อนไหวที่2นะครับประชุมเตรียมงานมหาปรณาครั้งที่ 39 นะครับของบวรปฐมอโศก ในวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับทางบวรปฐมอโศกก็ได้จัดการประชุมเพื่อเตรียมงานมหาปรณานะครับโดยได้นำตารางงานจากส่วนกลางนะครับมาพูดคุยเพื่อปรับให้เข้ากับตัวบวรมากที่สุดนะครับอย่างเช่นนะครับในช่วงเช้าหลังจากทำวัดเช้าเสร็จนะครับก็จะเป็นการ ไปทำบ้านสอนในชุมชนนะครับเป็นกิจกรรมพัฒนาชุมชนโดยจะเวียนไปตามคุ้มต่างๆแล้วแต่วันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่บวรปฐมอโศกมีการปรับให้เข้ากับบริบทของบวรมากขึ้นนะครับโดยในช่วงงานนะครับร้านค้าต่างๆของบวรนะครับก็จะหยุดทำการทั้งหมดนะครับและจะเปิดอีกครั้งในวันพุธที่ 10 พฤศจิกายนนี้ครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่จะมาซื้อของหรือลูกค้านะครับที่จะมาซื้อของที่บวรปฐมอโศกนะครับว่าร้านค้าของเรานะครับจะปิดตั้งแต่วันเสาร์ที่ 6 ไปจนถึงวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะครับและจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพุธที่ 10 พฤศจิกายนครับ เราไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวสุดท้ายเลยนะครับผม ตรวจ 12 โรคผู้สูงอายุนะครับ ชาวบวรปฐมอโศกครับผม ในวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระประโทนนะครับ ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ ได้ลงพื้นที่มาตรวจ 12 โรคผู้สูงอายุนะครับ ให้กับชาวบวรปฐมอโศกที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนจากอาน้ำดินเนตรายนกันครับ
วันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ ก็มีกลุ่มเจ้าหน้าที่ของรพสต.พระประโทนนะคะ ก็มาทำการคัดกรอง 12 โรค ให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนปฐมอโศกนะคะ ก็จะมีการ ชั่งน้ำหนักวัดความดันวัดเอวเช็คสายตา แล้วก็เช็คความจำเกี่ยวกับสมองนะคะแล้วก็เช็ค กับ หลายๆอย่างที่ว่า มีประสิทธิภาพในสุขภาพของแต่ละคนเช่นหูการได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็จะดีดหูได้ยินไหม ถ้าไม่ได้ยินก็แสดงว่าหูตึงเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีการลอกตาไหมการความเห็นเนี่ยก็ว่าคนนี้เคยผ่านการลอกตามาไหมแล้วก็เรื่องความจำก็ถามว่า จำได้ไหมว่า14 ตุลานะ14 ตุลาเนี่ยเป็นเหตุการณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเช็คความจำผู้สูงอายุเราว่าจำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม เรื่องสุขภาพนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคต่างๆได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้น เตือนคุณผู้ชมแล้วก็เตือนตัวเองด้วยนะครับว่าอย่าประมาทครับผมแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของบวรปฐมอโศกครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและทีมงานคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับสัปดาห์นี้ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าวการย้ายร้านผลไม้พลังบุญ จากซอยกลางตลาดบุญนิยม ไปหน้าชมร.ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย หน้าบวรสันติอโศก เนื่องมาจากที่ซอยกลางนั้นพื้นที่แคบเกินไป โดยไม่สะดวกต่อลูกค้าหลายๆท่าน ซึ่งร้านนี้เป็นส่วนหนึ่งของร้านพลังบุญ โดยผักผลไม้ที่นำมาขายหน้าชมรมังสวิรัติแห่งประเทศไทย ล้วนเป็นผักผลไม้ที่ไร้สารพิษทั้งสิ้น เช่น มะพร้าว ฟัก แตงกวา หัวไชเท้า และอื่นๆอีกมากมาย บรรยากาศการเปิดร้านวันแรก ช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึง 12 นาฬิกา ได้มีการบรรเลงเพลง
แต่ดูเหมือนมีสิ่งเร้าใจไว้วัน ปล่อยให้รุ่งสุมสูนนานวัน
และมีการแจกโกโก้เพื่อสุขภาพให้แก่ลูกค้าตลอดวัน และร้านขายผลไม้พลังบุญ สามารถสั่งสินค้าแบบออนไลน์ได้ด้วย ส่วนลูกค้าท่านใดอยากจะสั่งสินค้าที่ร้านผลไม้พลังบุญ สามารถติดต่อได้ที่คุณเจียม 081-953-6624 หรือจะติดต่อร้านพลังบุญโดยตรงที่เบอร์ 084-067-8751 อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ บอกเล่าข่าวบวรสาลีอโศก มี1ข่าวค่ะ ข่าว เตรียมงานมหาปวารณาครั้งที่ 39 งานมหาปวารณาออนไลน์ครั้งที่ 39 ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่
อาจารย์ณรงค์ แสงเงินก็ฝาก
10 พฤศจิกายนพุทธศักราช
มะกอก
2564 ณ บวรสาลีอโศกเริ่มคึกคัก มีญาติธรรมนำผัก
มีอะไรมาฝากให้
มาร่วมงาน
อ๋อมีมันแก้วใช่ไหม มันแก้วกับถั่วและถั่วแฮะถั่วและมาด้วย
งานในครั้งนี้พ่อครูสมณโพธิรักษ์ตั้งชื่อว่า สร้างอาหารให้กับโลก ทางบวรสาลีอโศก น้อมรับสนองดำริพ่อครู โดยในวันที่ 4 พฤศจิกายน
อ๋อวันนี้ฟักทองด้วย
ครอบครัวอาทองปาน อาถนอมดินเผ่าโสภา
อ๋อ
จากจังหวัดพิษณุโลก
ผักบุ้งนา
ได้นำต้นกล้าผักมาปลูก
บรอกโคลีโอ้โห
บรอกโคลี
เป็นผักตามฤดูกาล
เป็นผักตามฤดูกาล
ดีมากเลย
เราก็ไม่ปฏิเสธเพราะว่ามันเพิ่มผลผลิตได้ดีส่วนกระหล่ำปลีก็กล้าคล้ายๆกัน
สาธุ
กระหล่ำปลีนี่มันถาดละ200ต้น เอามา2ถาดทั้งหมดนี้400ต้น
โอ
สองชั้น400ต้นนี่ก็ต้นละกิโลก็คือได้400กิโล
้ 400 กิโล
เอามาให้สาลี
โอ้มาผลิตอาหารให้
มาผลิตอาหารเป็นวันอาหารโลก
ตะวันสาลีอโศกสร้างอาหารให้
ตามนโยบายพ่อครู
โมทนาสาธุสาธุ
ครับผม
รวมทั้งได้นำพืชผักและอาหารมาร่วมบำเพ็ญในงานครั้งนี้ด้วย
ดินทำอะไรมา ร่วมงานมหาภาวนา เทมเป้โอ้ B12 ใช่ไหม
และชาวชุมชนได้โฮมแฮงช่วยกันนำข้าวที่เกี่ยวหนีน้ำท่วม มาตีเพื่อจะได้สีเข้าโรงครัวต่อไป
ช่วยกันฝัดข้าวที่จมน้ำหลังจากตากแห้งแล้วก็มาฝัดเพื่อจะนำไปสีมาเป็นอาหารในบวรต่อไป
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า วันเกิดประธานชุมชนป้าหนุยกับวันเกิดคนบรรพชนยายน้อย วันที่ 31 ตุลาคม เป็นวันเกิดป้าหนุยหรืออาจารย์เวียงคำมหาวงศ์ วันที่ 1 พฤศจิกายน เป็นวันเกิดยายน้อย หรือยายสู้สุดใจวงเวียนมา ทั้งสองท่านได้เป็นเจ้าภาพทำอาหาร ถวายสมณะและเลี้ยงชาวชุมชน ในวันเกิดของตนคนละวัน สมณะได้ให้พรก่อนฉัน3รูป เป็นที่ประทับใจของลูกๆหลานๆที่มาร่วมงาน ป้านุ้ยเป็นประธานชุมชนดอยรายปลายฟ้า เดิมมีอาชีพเป็นครู อยากจะรวยจึงต้องหาอาชีพเสริม คือเล่นแชร์และขายประกัน ใช้ชีวิตไปตามกระแสสังคมโลกี เมื่อได้มาพบธรรมะ ชีวิตจึงเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม กลับมาใช้ชีวิตที่สมถะเรียบง่าย ลดละเสียสละได้ มาใช้ชีวิตในระบบสาธารณโภคี ได้เป็นอภิชาตบุตร คือสามารถพาคุณแม่และพี่ชาย ซึ่งมีอาชีพครูเหมือนกันเข้ามาสู่ธรรมะ มาใช้ชีวิตอยู่ในระบบสาธารณโภคีด้วยกัน ที่ดอยลายปลายฟ้า มาเป็นคนขยันสร้างสรรค์เสียสละ ยายน้อยหรือยายสู้สุดใจ ถือว่าเป็นบรรพชนคนรุ่นบุกเบิก สองตายายคือยายน้อยกับตาทบบุญ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ได้มาสร้างบ้านหลังแรกในชุมชน เดิมก็เป็นนักปฏิบัติธรรมสายวัดป่า นั่งหลับตาภาวนา เมื่อมาพบอโศก จึงหันมาปฏิบัติธรรมแบบสัมมาอริยมรรค มีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นตามลำดับ จนถึงสัมมาสติ เมื่อทำมรรคทั้งเจ็ดนี้สมบูรณ์จึงเกิดเป็นสัมมาสมาธิ อันหนึ่ง ยายน้อยได้ส่งหลานไปเรียนสัมมาสิกขาถึง3คน ทั้งยายน้อยและป้านุ้ยต่างก็ได้เกิดใหม่ คือเกิดทางจิตวิญญาณเรียกว่าโอปปาติกะ คนเกิดได้สองครั้ง คือเกิดจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดทางร่างกาย แต่วิญญาณยังอาจเป็นผีเป็นเปรต เป็นมารอยู่ คนในสัตว์ สัตว์ในคนปนกันเละ โอโฮเฮ เทวดามาร อรหันต์ผี เดี๋ยวเป็นคน เดี๋ยวเป็นพระ เดี๋ยวอัปรี เปรตมารผีเกิดได้ที่ใจคน เกิดครั้งที่สองคือเกิดทางจิตวิญญาณ เรียกว่าโอปปาติกะ ป้านุ้ยกับยายน้อยได้เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ พ้นจากอบาย จากปุถุชน มาสู่ความเป็นอริยชน ได้เกิดมรรคเกิดผลเป็นนิพพานจริง นิพพานมิใช่ดับจิต แต่ชีวิตเรายังมี คือฆ่าเปรตมารผีที่มันมีในใจเรา ดับใจที่เร่าร้อน ดับนิวรณ์ที่แผดเผา ให้เย็นและว่างเบา นั่นแหละเราถึงนิพพาน เจริญธรรมสำนึกดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวกิจกรรมแพทย์วิถีธรรม ณ ดอยแพงค่า บวรภูผาฟ้าน้ำ ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน 2564 มี 4 ข่าว ข่าวที่ 1 จิตอาสาบำเพ็ญค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 35 แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่น 4 ในระหว่างวันจันทร์ที่ 1 ถึงวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 และจะบำเพ็ญต่อไปจนถึงวันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน นำจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทุกเครือข่าย ร่วมบำเพ็ญการจัดค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 35 หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่ 4 ออนไลน์ ผ่านระบบซูมและเผยแพร่การสื่อสารทุกช่องทาง ค่ายครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมรับการอบรมทั้งหมด 438 คน เป็นกลุ่มผู้เข้าค่ายรายใหม่ประมาณ 33% ผู้เคยผ่านการเข้าค่ายมาแล้วประมาณ 67% และเป็นจิตอาสาประมาณ 23% การจัดการอบรมออนไลน์ครั้งนี้จำนวน 10 วัน ถือเป็นครั้งที่ 4 จิตอาสามีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้น มีการแบ่งงานกันทำเป็นทีมๆในจิตอาสาแต่ละภาค แต่ละรายการและแต่ละวัน ถือเป็นการฝึกประสบการณ์ในการทำงานที่เป็นทีมอย่างอบอุ่น ด้วยจิตอาสามีการประชุมอปริหานิยธรรมกันทั้งก่อนและหลังทำรายการในแต่ละรายการ พร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา แบ่งงานนอกทำหน้าที่กันตามความถนัด หรือทำตามที่ขอเป็นจิตอาสาฝึกฝนในหน้าที่นั้นๆ เพื่อฝึกการล้างใจ กำจัดความกลัวทั้งหลาย เพิ่มความกล้าพาพ้นทุกข์ 8 ประการ ดังที่อาจารย์หมอเขียวได้ให้ธรรมะไว้ ข่าวที่ 2 กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก การเกี่ยวข้าวที่แปลงเลี้ยงง่ายดอยแพงค่า เมื่อวันพุธที่ 3 พฤศจิกายน 2564 หลังผ่านฝนตกหนักในช่วงเช้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน นำพี่น้องจิตอาสา เกี่ยวข้าวที่แปลงเลี้ยงง่าย หลังจากที่ได้เกี่ยวข้าวเป็นปฐมฤกษ์ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ผลผลิตข้าวเจ้าดอยในปีนี้อุดมสมบูรณ์กว่าปีก่อน วัดผลผลิตที่ได้จากข้าว1เมล็ดพันธุ์ที่นำไปปลูก แตกกอได้ถึง 30 กอ และแต่ละกอมีข้าวประมาณ 410 เมล็ด ทำให้ได้ข้าว รวมประมาณ 12,300 เมล็ด ต่อข้าว 1 เมล็ดพันธุ์ที่นำไปปลูก อาจารย์หมอเขียวได้กล่าวว่า ผลจากการเพิ่มศีลของอาจารย์และพี่น้องจิตอาสา ได้ร่วมกันปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ตามคำแนะนำของอาจารย์หมอเขียวอย่างเป็นทีมสมัครสมานสามัคคีกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
แต่ปีนี้เราเจริญขึ้นมากอ่ะกำลังเรามันเยอะเลยอาจารย์เลยเบาไปหมดเลย โอ้ปีนี้เนี่ยได้กุศลเยอะได้บุญเยอะกำจัดกิเลสได้เยอะแต่ละคน ก้าวหน้า มันเลยเบามันเลยเบาในหลวงตรัสว่าต่อไปข้าวนะข้าวพื้นบ้านนี่แหละพันธุ์พื้นบ้านที่แข็งแรงจะเป็นคำตอบของความอยู่รอด ถ้าศีลดีๆเนี่ยโหในมืออาจารย์ศีลดีนี่ใสจะเมล็ดใสอย่างเงี้ย
เจริญเติบโตดีโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยทั่วไปนะปุ๋ยเคมีมีเฉพาะพวกอินทรีย์วัตถุเดิมที่เราปลูกถั่วปลูกอะไรไว้นะครับก็เป็นการหลอมรวมความดีของทุกชีวิตที่จะทำกสิกรรมและการทำนาข้าวเป็นนาบุญครั้งนี้นะครับ
ข่าวที่ 3 การปฐมนิเทศนักเรียนและห้องเรียน นักเรียนวิชาราม ระดับพื้นฐาน ในภาคการศึกษาที่ 2 2564 ศูนย์การเรียนสถาบันวิชาราม ได้จัดการเรียนการสอนผ่านระบบซูมออนไลน์ทุกวันเวลาประมาณ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา โดยเริ่มเปิดห้องเรียนวันแรกในวันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคม 2564 ของการศึกษาระดับพื้นฐาน มีคุรุผู้ปกครอง นักเรียน วิชารามที่เรียนแบบประจำที่ดอยแพงค่าภูผาฟ้าน้ำ และแบบที่ร่วมเรียนประจำและสมทบทางบ้าน ให้ความสนใจมาร่วมเรียนและส่งการบ้านที่เป็นการสานพลังทำความดีร่วมกันอย่างอบอุ่น สามัคคี แม้จะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆ แต่พลังการทำความดีตั้งศีลลดกิเลสนั้นยิ่งใหญ่มาก อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนสถาบันวิชาราม ได้ปฐมนิเทศเปิดการเรียนการสอนภาค 2/2564 2564 โดยสาระสำคัญคือให้เด็กๆนักเรียนมาทำการศึกษาที่ขาดแคลนที่ดีที่สุดในโลก คือการศึกษาความกล้ากำจัดความกลัว 8 ประการที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ด้วยการเรียนวิชาอริยสัจ 4 ลดกิเลส จนถึงการแบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์ ฝึกการตั้งศีล การไม่กินเนื้อสัตว์ และการตื่นนอนแต่เช้าที่เป็นศีลเด่นเป็นงานฌานวิชาไปตามลำดับ ข่าวที่ 4 ทีมตลาดวิถีธรรม ร่วมเรียนรู้กับทีมคกรชมรเชียงใหม่ เยี่ยมชมสวนส้ม ไปชมภาพและข่าวรายละเอียดกันค่ะ
วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ทีมเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทย มาตรวจแปลงส้มไร้สารพิษ ซึ่งตัวแทนของตลาดวิถีธรรม ก็มีโอกาสได้เข้าร่วมเรียนรู้การปลูกและการจัดจำหน่ายพืชผักไร้สารพิษ โดยขอเข้าร่วมศึกษาสวนส้มของลุงติ๊ก อยู่ใกล้กับพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ ประมาณ 15 กิโล
สวนของลุงติ๊กมีพื้นที่ทั้งหมด 30 ไร่
และมีต้นส้มอีกประมาณ 150 ต้น ปีที่ผ่านมาลุงติ๊กได้ผลส้มประมาณ 2.6 ตัน และมีการทำส้มนอกฤดูกาล ลุงติ๊กบอกว่าทำส้มแบบไร้สารพิษก็ไม่ต้องระวังตัวจากสารเคมี เรากินก็ปลอดภัย คนอื่นกินก็ปลอดภัย วิธีเก็บส้มของลุงก็คือ จับดูว่าลูกส้มมีความนิ่ม มีความมันวาวของผิวส้ม ผิวเรียบไม่ขรุขระ ใช้ข้อมือเด็ดขั้วของลูกส้ม ถ้าลูกไหนไม่สมบูรณ์ก็จะเด็ดทิ้งเพื่อไปทำอย่างอื่น แต่สำหรับลุงติ๊กนั้น ส้มที่เสียสามารถเอามาล้างมือได้ หลังจากนั้นก็เดินทางเอาส้มทั้งหมดไปคัด เราก็เลือกลูกที่มีแผลคัดทิ้ง ลูกที่ไม่มีขั้วก็ไม่เอา
ธรรมะประทับใจสัปดาห์นี้จากพ่อครูสมณะโพธิรักษ์คือ ทุกวินาทีเป็นวินาทีแห่งบุญ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ